สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ คลิปนี้แอดมินก็ยังคงมีโมเมนต์น่ารักในแคมป์ทีมชาติไทยของเรามาอัปเดตให้ทุกคนหายคิดถึงกันครับ ก่อนที่เราจะได้รับชมสาวไทยของเราเต็มๆในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้อีกไม่กี่วันแล้วครับ ก็มีโมเมนต์น่ารักอีกแล้ว ก็ต้องขอบคุณภาพโมเมนต์น่ารักนี้จากเต้ยอนุรักษ์ด้วยครับ คลิปนี้มากันที่ความน่ารักของชินโยชิดะอีกแล้วครับ ดูได้เลยครับว่าเขามีการซึมซับวัฒนธรรมไทยของเราเป็นอย่างดีเลยครับ หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจในแคมป์ทีมชาติแต่ละวัน อย่างวันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติแล้ว เขาก็ได้มีการไหว้ลาทีมงาน หรือว่านักกีฬาที่อยู่ในแคมป์ทีมชาติไทยของเราด้วยครับ น่ารักมากๆเลย นี่แหละครับ ถือว่าเป็นการซึมซับวัฒนธรรมของเราไปโดยอัตโนมัติ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สุดยอดจริงๆ เขาได้มีโอกาสดีเข้ามาทำงานในแคมป์ทีมชาติของเรา แล้วก็แน่นอนครับว่าเห็นอยู่ทุกวัน เป็นสิ่งที่คนไทยของเราทำกันอยู่แล้วครับ เขาก็ซึมซับแล้วก็มีการไหว้ลาหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจซ้อมให้กับทีมชาติในแต่ละวันด้วย ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เห็นแล้วดีต่อใจมากๆเลยครับ นี่แหละครับ น่ารักจริงๆ เห็นโมเมนต์แบบนี้แล้วก็รู้สึกอบอุ่นจริงๆครับ กับความน่ารักของชินโยชิดะ เธอน่ารักมากๆจริงๆครับ